สวัสดีครับ พี่น้องได้หยังกิน ได้หยังกินแลงเนาะมื้อนี้เนาะ มาพบพ้อพี่น้องคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ มาพบพ้อพี่น้องคือเก่า ได้หยังกินแลงพี่น้องคันบ่ได้หยังกินแลง มื้อนี้นี่ เอามาเฮ็ด <coughs> แจ่วปลาดุกกันดีกว่าครับแจ่วปลาดุกหรือว่า น้ำพริกปลาดุกนะครับน้ำพริกปลาดุกย่างเนาะครับน้ำมื้อนี้ กับปลาดุกย่างไปเลยครับปลาดุกได้ปลาดุกสองตัวครับพี่น้อง กับไปย่างเนาะ
ไม่อยาก
เอาไปยุกไม้ย่างซะก่อนครับ หอมหอมพี่น้อง หอมครับ ปลาดุกกับปลาดุกเลี้ยงเจ้าของนั่นล่ะ เลี้ยงไว้พอได้กินครับ บ่ต้องซื้อไปซื้อไปหาเพิ่น
มีปลาดุก
กาปลาดุกมาสองตัวครับที่เขาเลี้ยงไว้เขาก็เอาปลาดุกมาสองตัว
มีปลาแก้ง
เอามาเฮ็ด
มีปลาหมู มีปลาหมูจะคุยค่ะ
น้ำพริกปลาดุกนะครับเนาะน้ำพริกปลาดุกหรือว่าแจ่วปลาดุก นะครับ
ปลาดุกปลาดุก มีปลาดุกปลาดุก
มื้อนี้ เชฟตะวันรุ่งบ่ใส่ปลาร้าครับพี่น้องจะใส่กะปินะเป็นน้ำพริกแบบ แห้งๆจักหน่อยพี่น้อง ข้าวเหนียวปั้นจิ้มคุยคำใหญ่ๆโอ้ยคักขนาด นะครับ คัก เป็นตลาดนะพี่น้องนะ ปลาดุกเข้ากันแล้วนะทุกพอดีพี่น้องกำลังหอม เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันนี่ยก หน่อยตบๆเลย ทุกเลยพี่น้องเอาไว้ก่อน บัดนี้เข้ากระทะตั้งครับพี่น้อง กระทะตั้งเลย เครื่องปรุงนะครับที่ใช้น้ำพริกเขากับมี พริกชี้ฟ้าครับพริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกหยวกใหญ่เนี่ยพริกหยวกเม็ดใหญ่ หอมแดงครับพี่น้อง หอมแดงแล้วก็ พริกขี้หนูสวนนะครับพี่น้อง พริกขี้หนูสวนก็ไม่ได้ซื้อหรอกพี่น้อง ปลูกไปน้ำหัวน้ำไห้ไปสั่นละ เอาใส่ไปเลยครับพี่น้องใส่ไปเลย ขัวครับ ขัวไปเลย อันนี้คือหลงสาวพี่น้อง คือเป็นตอนโคโล ซักจักหน่อยกัน มันจะบ่ทันกันพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
พวกไปเรื่อยๆ
กระเต้งกระเต้งกระเต้งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง คั่วไปให้มัน หอมจังหน่อยครับพี่น้อง คั่วให้หอม แค่นี้ก็หอมแล้วพี่น้องเริ่มสิหอมแล้วนะ หรือว่าตัวเจ้าของบุบ่แม่นดอกว่า หอมอีหลีล่ะพี่น้อง ญาติแม่น้ำลายอะไรอยู่ มื้อนี้เฮ็ด เฮ็ดกินค่ำครับมื้อนี้ครับ กินค่ำ กับประมาณว่า อ่า หาแต่ไป แล้วเวียกแล้วงานพี่น้องแล้วเวียกแล้วงานเนาะ ก็เลยมาเฮ็ดแนวกินสนอกว่า ว่าสิ อยากเฮ็ดน้ำพริกนะครับ แจ่วปลาดุกนี่นะ แรกผมว่าสิเฮ็ด น้ำพริกปลาทูนั่นแหละหรือว่าป่นปลาทูเนาะพี่น้อง ไปหาแล้ว ปลาทูตัวน้อยๆนึงตัวบ่ใหญ่นะครับตัวบ่ใหญ่ก็เลย กลับมาเอาปลาดุกเจ้าของนี่แหละ ย่าง นะครับ เริ่มหอมแล้วพี่น้องเริ่มหอมแล้ว
ก็มีผมก็มีมีผักอีกแล้วว่า ของวันนี้
หรือจะแซ่บอยู่ว่าพี่น้อง
เจ็บค่ะ เจ็บค่ะ
มาพี่น้องมามาขัวใส่กันมา ขัวใส่กันได้ที่ปันให้กินน้ำ คันบ่ขัวให้กันนี่ บ่ขัวใส่กันนี่บ่ให้กินน้ำนี่พี่น้อง <laughs> นั่งเบิ่งน้ำลายหยดหยดหยดได้เจ้า นะครับพี่น้อง
มาแล้วหยิบเบียร์ กดเท้า
ขัวไปพี่น้องขัวไปครับ ขัวไปจัก วางจักข้าวหนึ่งกะ ก็จะดีนะครับ ถามว่าคือบ่ไอ คือบ่หั่นหอมแดงเนี่ย ผมว่ามัน หั่นมาเป็น ใส่เป็นหัวแนวนี้พี่น้อง ผมว่ามันหอมกว่านะผมว่ามันหอมกว่า
เป็น
นะครับ คล้ายๆครับ น้ำพริกหนุ่ม แถวไอ้ ภาคเหนือทั้งเหนือเพิ่นนะครับพี่น้อง คล้ายกับน้ำพริกหนุ่ม
แค่การก้าวลงลง
แต่ว่า
โอเคเปล่า
หากใส่ปลาดุกวะใส่ปลาดุกแล้วก็ ใส่กะปินะครับพี่น้อง เริ่มหอมแห้งพี่น้องเริ่มหอมแห้ง หอมแห้งครับ พี่น้องถามว่าเป็นหยังคือบ่ใส่เตาแก๊ส คือผมว่าผมมักแนวนี้กันนะพี่น้องผมว่ามันผมว่ามันได้ ได้กินของทานนะครับได้กินของทานแล้วได้อารมณ์แบบ บ้านๆนะครับมักอารมณ์นี้นะก็เลยเฮ็ด เฮ็ดแนวนี้นะครับ ก็เลยเฮ็ดแนวนี้ให้ให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ มักแบบ สไตล์บ้านๆนะพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้จะได้กินแล้วพี่น้องใกล้จะได้กินแล้ว เอาละพี่น้องเสร็จเรียบร้อยอย่างดีครับขัวพริกกระเทียมเรียบร้อยแล้ว นะครับ พริกกับหอมหอมพี่น้อง พริกหอม นะครับสุกเรียบร้อยแล้วครับ มาเริ่มต้นกันเลยพี่น้อง เอาไส้ครกไปเลย มาตำกันเลยครับพี่น้อง ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้ง เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ครับพี่น้อง กำลังตำกำลังตำ ใส่ปลาไปแล้วครับเมื่อกี้นี่ ใส่กะปิพี่น้อง ใส่กะปิครับ ใส่บักนาว ใส่บักนาวลงไปครับ นี่แล้วแตะมักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแตะมัก มักเปรี้ยวก็ใส่หลายๆจังหน่อย มักส้มก็ใส่หลายๆจังหน่อยนะครับมักส้มมักเปรี้ยวใส่หลายๆ จังหน่อย นะครับ แล้วก็น้ำปลาครับพี่น้องน้ำปลาจะจะเป็นหลายๆครับเพราะว่ากะปิมันเค็มแล้วนะครับพี่น้อง น้ำปลาจะไปใส่หลาย แจ่วนี่จะออกสมสมสมจังหน่อยพี่น้องออกสมสมจังหน่อยนะครับสมสมหรือว่าเปรี้ยวๆจังหน่อยนะครับแต่ว่าจะเป็น บ่เป็นน้ำนะพี่น้องบ่เป็นน้ำเนาะ น้ำบ่ค่อยสมกันได้พี่น้อง มันบ่ค่อยมีน้ำเนาะ ครับแล้วเราก็ใส่แป้งนัวลงไปจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ปลาดุกสองตัวใส่เบิร์ดเลยพี่น้อง คือสิแซ่บคักมื้อนี้ ตักใส่ถ้วยพี่น้อง
อันนี้มี
เดี๋ยวผมก็
มีแล้วค่ะ
แต่ผมก็ใส่ใบ
เคียงก็ได้
นะครับพี่น้องผมใส่ใบสะระแหน่ครับ
ได้เลย
ใบผักแพรวนะครับพี่น้อง เป็นไงครับ
ใส่ไว้
เป็นไงครับพี่น้องโอเคบ่สำหรับ น้ำพริกมื้อนี้ ยังไม่แล้วครับพี่น้องยังไม่แล้วเนาะ
น้ำเท้าไว้
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเนาะ
ใส่น้ำเท้าไว้
เจ้าปลาดุกนะครับเจ้าปลาดุกย่างกะปินะครับที่ขาดไม่ได้เลยนี่เนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่ง ต้องมีไข่เจียวครับไข่ทอดไส้ชะอมบ้านเฮา มาตั้งกระทะกันเลยครับพี่น้อง ตั้งกระทะกันเลย ทวนทวนทวนนะพี่น้อง ขาดก็ได้ครับขันขาดแล้ว อ่าขาดอย่างนอขาดอย่างนอกับที่ว่า นะครับขาดอย่างนอ สิ่งที่ขาดไม่ได้ เอาน้ำมันใส่ลงไปครับพี่น้องน้ำมันใส่ลงไปจวด สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเนาะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย น้ำมันมันร้อนเลยพี่น้องเลย น้ำมันมันร้อนเลย นี่ครับ ไข่ผมต่อไข่ไปแล้วเนาะผมต่อไข่ไปแล้วใส่โยมใส่ปลาขาพี่น้อง ใส่ปลาขาเลย นะครับ ไฟห่อนแล้วพี่น้องไฟห่อนแล้ว ไฟห่อนแล้วกัน ใส่เลยนะครับ
พอแล้ว
ปิดกระทะเนาะพี่น้องปิดกระทะน้ำมัน <coughs> น้ำมันลูบได้แล้วพี่น้อง น้ำมันลูบได้ นะครับ งามแล้วพี่น้องงามแล้วงามแล้ว สวยงามพี่น้องสวยงามครับ ฟูแล้วพี่น้องฟูแล้วครับฟูแล้วครับ
กระเด้ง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 
โอเคครับพี่น้องสำหรับแจ่วปลาดุกย่างนะครับแจ่วปลาดุกย่างแล้วก็ ไข่เจียวชะอมมื้อนี้กา ไปกินกันเลยพี่น้องปะไปกินกันเลย นะครับ ไปกินน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้กา จะไม่คิดนี้แล้วนะครับโอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับ บ่อยากไกลพี่น้องแต่เวลาผัดมาไล่เนาะครับพี่น้องเนาะ บ่อยากไกลจากเจ้าเวลาข่อยผมบ่มี โอกาสหน้าฟ้าไม้จะค่อยพ้อกันนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม